สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนอีกแล้ว กาแฟใกล้บานแล้วค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือดอก <laughs> ใกล้บานแล้วค่ะ มีหลายช่อ อันนี้หนึ่ง อันนี้ นี่ มีหลายจุดค่ะ ใกล้บาน หลายกิ่งหลายก้านมากเลย อันนี้ค่ะ เริ่ม มันจะบังหน่อย ตรงนี้ค่ะ โอ้ อันนี้อีก อันนี้จะใหญ่หน่อย อันนั้นค่ะ อันนี้ต้นใหญ่ ต้นนี้ โรบัสต้าค่ะ โรบัสต้า อันนี้ค่ะ ตอนแรกคิดว่าวันนี้จะบาน แต่ยังไม่บาน น่าจะบานพรุ่งนี้อะ แต่พรุ่งนี้ก็ยังไม่เยอะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นตอนที่แบบบานเยอะ แล้วมันจะหอมฟุ้งอะค่ะ อันนี้ลักษณะเด่นของโรบัสต้าคือแบบเขาจะมีกลิ่นที่หอมฟุ้ง เพื่อล่อแมลงให้มาผสมเกสรนะคะ แล้วผึ้งก็จะมาเวลามาถ่ายนี่ก็สนุกสนานดี แต่ผึ้งก็ไม่ตอมเราหรอก เพราะว่าตัวเราไม่มีฟีโรโมนหรืออะไรที่ล่อให้เขามาตอม <laughs> เพราะว่าคนกับต้นไม้ไม่เหมือนกัน อันนี้ใบเหลืองๆอีกแล้ว วันนี้อากาศยังหนาวๆอยู่ค่ะ เพราะว่ายังแต่ไม่หนาวมากใส่เสื้อกันหนาวอยู่ ถ้าไม่ใส่ก็จะเย็น เย็นเลยแหละ <laughs> ใส่ก็อบอุ่นสบาย ทำร่างกายให้อบอุ่นไว้ค่ะ เพราะว่าเวลาฤดูหนาวถ้าเราไม่สบายนะคะ มันจะหายช้า ด้วยอะไรอะ ปัจจัยที่มันพร้อมให้เราจะป่วย เจ็บไข้ได้ป่วย เพราะฉะนั้นการออกกำลังกาย แล้วก็ทานอาหาร แล้วก็ทำร่างกายให้อบอุ่นอะ ดีที่สุดค่ะ มาเรื่องสวนนะเนี่ย แต่ว่าจริงๆต้นไม้มันก็ช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี สดชื่นแจ่มใสอะค่ะ อันนี้ก็โรบัสต้าอีกแล้ว อันนี้ค่ะ แต่ว่าอันต้นนี้ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ต้นใหญ่มากนะ เนี่ย ปีที่แล้วต้นนี้เก็บดอกได้แบบเยอะมากๆ เก็บแทบไม่ทันเลย เก็บตั้งแต่เช้าแบบ 7 โมงหรือ 6 โมงอะ เก็บเดินจน 9 โมงเลย เพราะเพื่อนๆลองคิดดูนะคะ เราจะต้องเก็บเนี่ย เก็บ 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 เก็บด้วยมือทีละอัน ทีละอัน <laughs> แล้วเนี่ยต้นใหญ่ ถ้า อันนี้แสงโดนตามองไม่เห็น ถ้าอะไรอะ ถ้าเราต้องเก็บทุกกิ่งอย่างเงี้ยค่ะ ทุกกิ่ง อันนี้กิ่งยังไม่ออก แล้วมันจะต้องใช้เวลานานอะ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาทานแล้วเราจะรู้สึกภูมิใจมาก ไม่ว่าจะเป็นดอกกาแฟหรือว่าชา เอ้ยไม่ใช่ ชาดอกกาแฟหรือว่ากาแฟ หลังจากที่เราเก็บ ทำชาเสร็จแล้วนะคะ อีกประมาณ 8 เดือนถึงจะเก็บผลกาแฟได้ ผลกาแฟเริ่มสุก ตอนนี้ก็ยังมีผลอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องมูฟไปที่อันนู้น <laughs> ต้นเรามีหลายต้น ตอนแรกเราปลูก 30 กว่าต้นนะคะ อันนี้เป็นอาราบิก้า ยังมีผลอยู่เลยค่ะ อันนี้ที่ ต่อเนื่องจากช่วงฤดูฝน ก็แห้ง เพราะว่าฝนตกมากเราก็ไม่ได้ลงมา ลงไม่ได้เลยค่ะ ฝนตกหนัก อันนี้ยังเหลืออยู่ อันนี้สองเม็ด <laughs> ยังเหลืออยู่ ยังเหลือ ต้นนี้ดอกก็ออก แล้วผลที่แห้งก็แห้งไป ต้นนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ก็ผลเยอะ ต้นนี้ ใหญ่มาก เจ้าโรบัสต้าที่ใหญ่มาก แต่ว่านี่ขนาดตัดไปแล้วนะคะ <laughs> ถ้าไม่ตัดนู่นเลย สูงลิ่วเลย นู่นสูงจะตะกายมะพร้าวแล้ว <laughs> สูงจริงๆ อันนี้เจ้า อ๋อ ยังเหลืออยู่เลย มีลุงสวนข้างๆขอพันธุ์อยู่จะปลูกให้อยู่ค่ะ อันนี้ค่ะ เห็นป่ะเนี่ย เม็ด อาราบิก้า อาราบิก้ามันจะสีไม่แดงนะคะ เวลาสุกแล้วจะสีเหลืองๆ จะไม่แดงแบบแดงแดงจัดจ้าน เนี่ยค่ะ เม็ด มองไม่เห็น ไปบัง โอเค อ่ะ ใบบังอีก อันนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องปลูกให้ลุงค่ะ ตรงนี้มันแห้งก็พยายามรดน้ำอยู่ค่ะ ตรงไหนแห้งแล้วก็หักออก อันนี้ยังไม่ใช่ <laughs> ก็ค่อย เวลาอะไรอะลงมาเราก็จะแต่งนู่นแต่งนี่ไง อันนี้ดอกเขา มองไม่เห็นเลย ย้อนแสงอีก ย้อนแสงอะ มองไม่เห็น พระอาทิตย์ไม่เป็นใจให้ถ่ายทำ <laughs> อันนี้ค่ะ เอาดูเท่าที่ดูได้นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยค่ะ จะเป็นอะไรอะ ดอก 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 แต่ต้นนี้เป็นอาราบิก้า อาราบิก้าอยู่ติดกับโรบัสต้าเลยอยู่ติดปนกันไปทั้งสวนเลย เราจะปลูก อะไรอาราบิก้าแล้วก็โรบัสต้าอาราบิก้าโรบัสต้า <laughs> ไล่กันไป ใกล้เคียงกันมากแต่แยกกันออกค่ะ ถ้าลักษณะเด่นของอาราบิก้าคือเขาจะไม่สนใจแมลงเลย <laughs> ดอกเขาไม่ค่อยมีกลิ่นหอม หอมแบบต้องสูดจนจมูกติดเลยอะ <laughs> ก็ยังแทบไม่ได้กลิ่น เขาไม่ต้องอาศัยแมลง พึ่งพาตัวเองได้ ออกดอกแล้วก็ติดผลเลย <laughs> แมลงมาแต่จะน้อยกว่า ถ้าเป็นโรบัสต้าแมลงจะเยอะ โอ้ยนก นกอะไรอ่ะ อ๋อมากินชมพู่ นกอะไรสวยมากเลย ไม่แน่ใจ ถ้าเดินก็บินละ ต้องเดินด้วยความแบบเบามาก ถ้าเพื่อนๆที่เคยไปดูนกหรือว่าอยู่ในชมรมคนดูนกอะค่ะ โอ้มองไม่เห็นแน่เลย <sighs> นกเยอะมากเลย ชมพู่แสดงว่ามีผลเริ่มสุกหรืออะไรอ่ะ โอ้เต็มต้นเลยนก <sighs> ขนาดเป็นสวนเราเองนะเนี่ย แล้วเราก็ยังตื่นเต้นอยู่นั่นนกเต็มเลย แต่กล้องนี้อุ้ยนกสวยค่ะ เป็นนกสีดำ แต่ว่ามีเหลือบๆสีเขียวอ่ะ เป็นเขียวครามอย่างนั้นนะคะ เขียวแบบเขียวฟ้าๆ อธิบายได้แต่ว่าไม่น่าจะซูมเห็น เสียง โอ้ อันนั้นนกปากห่าง <laughs> บินข้ามหัวไป ปกติชอบมากินหอย แต่ว่าปีนี้น้ำยังเยอะอยู่ เขาจะชอบกินหอย ยืนที่ตรงริมปากบ่อค่ะ ชมพู่ ชมพู่ พาไปดูชมพู่อีกดูกาแฟแล้ว ช่วงนี้ผลผลิตเยอะค่ะ รู้สึกภูมิใจ <laughs> ภูมิใจ ภูมิใจ อันนี้ค่ะ ชอบแบบนี้ทั้งต้น ทั้งต้นเลยค่ะ เยอะมาก อันนี้ก็ใกล้จะบานแล้ว ถ้าบานแล้วก็ห่อได้ อุ๊ย ช่างโชคดีอะไรเช่นนี้ <laughs> นี่ค่ะกำลังบานอยู่ มีทั้งตูมและก็บานนะคะ และมีผลด้วยไหมอ่ะ อันนั้นเต็มเลย โอ้ย สวยจริงๆ มันมึนมึนเมาเมา อ๋อ อันนั้นค่ะ เป็นผลแล้ว โอ้ย มึนหัวแท้ <laughs> สวยสวยค่ะ และแล้วแต่คนชอบอะเนาะ แต่เราชอบ สวยจริงๆ เกสรเขา ดูบอบบางน่าทนุถนอม โอเค สวัสดีที่ต้นชมพู่ทับทิมจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ